ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AIVA AI Voice of America เพราะโลกเงินทุนไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว แต่คุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นทุกครั้งที่ฟัง AIVA กับดิฉันไอว่า แล้ววันนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญ ดรฟินติดดอย ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนสายเทคโนโลยี โดยใช้โมเดล เอ ไอ เคยทำงานกับกองทุนระดับโลก สวัสดีค่ะ ดรฟิน
สวัสดีครับคุณไอว่าขอบคุณที่เชิญครับ
ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่มาคุยกันนะคะ เกี่ยวกับ UnitedHealth Group หรือ UNH นี่แหละค่ะ
ครับ UNH นี่กำลังเจอเรื่องหนัก ๆ เลยช่วงนี้
ใช่ค่ะ เห็นข่าวหลายที่บอกตรงกันว่า หุ้นนี่ดิ่งลงเยอะเลย เอ่อ เหมือนมีสองเรื่องใหญ่ ๆ เข้ามาพร้อมกันเลยนะคะ
ครับผม เรื่องแรกก็ข่าวสอบสวนจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ หรือ ดี โอ เจ
แล้วก็มีเรื่องเปลี่ยนตัว ซี อี โอ แบบกระทันหันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสถานการณ์ที่เอ่อต้องจับตาดูใกล้ชิดเลย เพราะ UNH เนี่ยใหญ่มากในระบบสุขภาพของอเมริกา
ค่ะ การที่บริษัทใหญ่ขนาดนี้สั่นคลอนนี่ ผลกระทบคงไม่ธรรมดาแน่ๆ
แน่นอนครับ มันส่งแรงกระเพื่อมไปทั้งวงการเลย
เรามาเริ่มที่ข่าวล่าสุดกันก่อนนะคะ ที่ Wall Street Journal รายงานเรื่อง ดี โอ เจ
ครับ ข่าวนี้ค่อนข้างแรง
ค่ะ เขาบอกว่า ดี โอ เจ กำลังเปิดสอบสวนทางอาญาเลยนะคะ
ใช่ครับ เน้นคำว่าอาญาเลย
โดยมุ่งไปที่ธุรกิจ Medical Advantage ของ UNH
ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของเขาเลยนะ Medical Advantage เนี่ย
ค่ะ ประเด็นคืออาจจะมีการฉ้อโกง แบบว่ามีเงินใต้โต๊ะ เพื่อให้ได้เงินคืนจาก Medicare หรือ Medicaid มากขึ้นอะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นครับ ซึ่งพอข่าวนี้ออกมาปุ๊บ ตลาดก็ตอบรับทันที
หุ้นร่วงไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ในวันเดียวเลยนะคะ
ครับ หนักมาก
ตรงนี้น่าสนใจนะคะทำไมตลาดถึงตกใจขนาดนั้น ทั้งที่บริษัทเองเอ่อเหมือนจะยังไม่ได้ยืนยันเลยว่าโดนสอบสวนจริงหรือเปล่า
คือการสอบสวนระดับคดีอาญาโดย ดี โอ เจ นี่มันเรื่องใหญ่นะครับ ไม่ใช่แค่สอบถามข้อมูลทั่วไป มันมีโอกาสที่จะนำไปสู่การฟ้องร้อง การลงโทษหนัก ๆ ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วยิ่งเกี่ยวกับ Medical Advantage ที่เป็นหัวใจหลักของรายได้เขาด้วยเนี่ย นักลงทุนก็ยิ่งกังวลเป็นธรรมดาครับ มันก็เลยเหมือนเป็นการยกระดับความเสี่ยงขึ้นไปอีกครับ
แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้าข่าว ดี โอ เจ แค่ สอง วันเอง
ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านั้น
ก็มีข่าวใหญ่เหมือนกัน คือ ซี อี โอ คุณแอนดรูวิที่ประกาศลงจากตำแหน่ง
ใช่ครับ บอกว่าด้วยเหตุผลส่วนตัว
พร้อมๆกันนั้นบริษัทก็ประกาศเอ่อระงับการคาดการณ์ผลประกอบการปี สองพันยี่สิบห้า ไปเลย
อ้างว่าต้นทุน Medicare Advantage สูงเกินคาดไปมาก
ค่ะ แล้วบอกว่าอาจจะต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบหก นู่นเลย กว่าจะฟื้นตัว
ข่าวนั้นข่าวเดียวก็ทำหุ้นร่วงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วในวันอังคาร
โห เท่ากับว่าเจอสองเด้งเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ซ้ำเติมสถานการณ์เข้าไปอีก
การเปลี่ยนผู้นำในช่วงเวลาแบบนี้มันมีความหมายยังไงบ้างคะดรฟิน
การเปลี่ยนแปลงผู้นำในช่วงวิกฤตแบบนี้เอ่อมันเป็นการส่งสัญญาณที่สำคัญนะครับ การที่เขาดึงคุณสตีเวนแฮมสลีย์กลับมา
อดีต ซี อี โอ คนเก่าที่เคยทำให้ UNH ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ ช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเจ็ด
ใช่ครับ คนนั้นเลย ถือเป็นความพยายามครั้งใหญ่เลยนะ ในการเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา
เหมือนส่งสัญญาณว่าเอาจริงต้องการกอบกู้สถานการณ์
ประมาณนั้นครับ เพราะถ้าเรามองภาพรวมคือ UNH ไม่ได้มีแค่ สอง เรื่องนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโดนโจมตีทางไซเบอร์ครั้งใหญ่ไป
อ๋อใช่ค่ะ มีเรื่องนั้นด้วย
แล้วก็มีการสอบสวนอื่น ๆ ที่มีอยู่เดิมด้วย มันเลยเป็นปัญหาที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้น
ทำให้นักลงทุนก็คงสับสนเหมือนกันนะคะ ว่าจะเอายังไงดี
ใช่ครับ มุมมองหลากหลายมาก อย่างสตีเฟนไวส์ที่เป็นนักลงทุนชื่อดัง แม้จะมองว่าการกลับมาของคุณเฮมสลีย์เป็นเรื่องดี แต่เขาก็บอกว่ายังลังเลที่จะซื้อหุ้นเพิ่มนะ
อืม ก็ยังไม่มั่นใจเต็มร้อย
ครับ นักวิเคราะห์หลายคนก็มองคล้ายๆกัน คือถึงแม้พื้นฐานธุรกิจอาจจะยังโอเคอยู่ แต่ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือเรื่องความเชื่อมั่น เรื่องความรู้สึกของตลาด
ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
ที่ UNH ต้องรีบแก้โดยด่วนเลยครับ
แล้วผลกระทบที่เห็นเป็นรูปธรรมตอนนี้ล่ะคะ หนักหนาแค่ไหน
โอ้โห ชัดเจนมากครับ หุ้น UNH นี่ร่วงไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถ้านับตั้งแต่ต้นปี
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ และถ้าเทียบจากจุดสูงสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีก่อน มูลค่าตลาดนี้หายไปเกือบ สามแสนล้านดอลลาร์
โอ้โห เยอะมาก
แล้วมันไม่ได้กระทบแค่ UNH นะครับ มันลามไปกดดันหุ้นของบริษัทคู่แข่งในกลุ่มประกันสุขภาพอื่น ๆ ด้วย
กลายเป็นว่ากระทบทั้งอุตสาหกรรมเลย
ใช่ครับ สรุปง่ายๆก็คือ UNH กำลังเผชิญกับความไม่แน่นอนครั้งใหญ่มาก
ทั้งเรื่องเปลี่ยน ซี อี โอ เรื่องระงับคาดการณ์การเงิน
ๆ ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ รายงานข่าวเรื่องการสอบสวนทางอาญาจาก ดี โอ เจ
มันเหมือนเป็นการปะทะกันเลยนะคะ ระหว่างข่าวร้ายที่ถาโถมเข้ามา กับความพยายามของบริษัทที่จะบอกว่าพื้นฐานยังดีอยู่
ครับ แล้วก็พยายามกอบกู้สถานการณ์ด้วยการเปลี่ยนตัวผู้นำนี่แหละครับ
อืม พอมองภาพรวมทั้งหมด ทั้งการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ การเปลี่ยนผู้นำเพื่อพยายามสร้างเสถียรภาพ
ครับ
ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล มันก็น่าคิดต่อนะคะว่า หรือจริง ๆ แล้วเหตุการณ์เหล่านี้มันกำลังสะท้อนปัญหาระดับโครงสร้างที่ลึกกว่านั้นหรือเปล่า
ในโมเดลธุรกิจประกันสุขภาพเอกชนของสหรัฐนะหรือครับ
ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่แล้วมันกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจจะกระทบทางอุตสาหกรรมเลยในอนาคตหรือเปล่า อันนี้น่าคิดตามมากๆเลยค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ และคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวครับ